พี่ซินเล็งนะ
เด้งอยู่เด้งอยู่
จะยิงให้ดียิงให้ตรงนี้
ไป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 ดูดูดูออกมาแล้วไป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 ขึ้นมาขึ้นมา
ตาย
เฮ้ยสวยเรียบร้อย
เนี่ย ใจยิงให้ตายสิจ๊ะ
อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์อยากจะดูคลิปของผมไหมเงียบหาพ่อเหรอ
แล้ววันนี้ทำไฮเอ็นแบบกากาก
เอส อืม
ขอประตูครับเคสแม่งฟอร์มช่างมาเลยอ่ะเสือตัดอ้อย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ตัดอ้อย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ่อ
ธุรกิจธุรกิจแบบชุดสูทด้วยนะคือเท่เลยอ่ะ
เดินเดินไม่กวนส้นตีนชิบหาย
<laughs> ดูอย่างเชิดอ่ะวิ่งเดี๋ยวจัดเอ้ารถเอ้าเอ้า มอไซค์สองคันเลยว่ะไปไปทั้งสองอ่ะเฮ้ยรถชน เอ็ม พี เกมนี้แม่งชอบขี่รถรถตีนนะเฮ้ยโคตรเท่ว่ะเฮ้ยเอาเองเอากระเป๋ามาจากไหนอ่ะอันนี้เป็นอ c เซสซอรี่หรืออะไร
ไม่ไม่ไม่เออคนที่ไอเจาะตู้ไง
เออว่ะ
มันจะมีเครื่องอะไรไม่รู้อยู่ในนี้
สว่านสว่าน
ไม่ใช่สว่าน
อเลสเตอร์มันบ่นอะไรวะ
ตายหนึ่ง ด้านหน้าอีกศพ
ไป
อดีตเด็กช่างเว้ยอดีตเด็กช่าง่
นี เองดูดินักธุรกิจยกล้อเคยเห็นเปล่าเอ้ย
ตัดยก
ส่งเองหน่อยเอ้ยสับยก
<laughs> อย่างเลื่อน
ปืนนี่แม่งโคตรดังเลย
ไอ้ยกี้ถาม
ลูกโม่ไทยประดิษฐ์
กี้ถามไม่เอวอ่ะ
เอ็ม ซี แบบ เอ็ม ซี แบบหวานระแวงอ่ะหวานระแวง
มาละ
Start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger the vault door remotely. The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked.
แบทเมมนิดนึง เฮ้ยผ่านแล้ว
สวย
Fucking bad. I'm like a bandit, I'm standing my own train.
อะไรวะ Wait for the hack computer
John Wayne.
โอเค กด
Wait for the die open the wall
โอเค
โอเค
เออเออ
Put the on the mark กด
จี
G
It's all about the tunes. You're listening to Worldwide F M.
มาแล้วกดจีแล้ว
That's right. Local hero John Wayne, Black Magic, some classic Portishead with Numb.
ไปเลย
ติมไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
เอ้ากดยังไงอ่ะ G อ่ะอ๋อ ไป
ยิงยิงยิงไอ้นี่ก่อน
ได้แตงหนึ่งแตงหนึ่งไปไปไป
พี่สินเล็งนะ
เด้งอยู่เด้งอยู่
จะยิงให้ดียิงให้ตรงนี้
ไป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 ดูดูดูไป
อะไร
ไป
Don't kill any witnesses, okay? No bodies. Not now.
ได้กี่ล็อกอะ
สอง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคเสร็จแล้ว
สวย เรา
งานไวเลย
ไปตำรวจมาตำรวจมา พ่อมาแล้วไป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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นเลย อู้ นักธุรกิจขอทำงานแบบชิวๆกันครับ
อืม อ้าว
ห้ามเลยทีนี้ เริ่มเริ่มเริ่มล่
ชนเลย ด้านหน้าก็มีอีกนะ
ำไม่เออใช่ใช่
ตรงสะพานหักออกซ้าย ดีกว่า
ซ้ายได้นะ
นี่ไงช่องเล็ก
สวยมาก
ด้านหน้า น่าจะหักขวาได้ ไม่ได้เลยตรง ตรงยาว ตาย
สวยมาก โหโทษครับตำรวจ แล้วอย่ามาขวาง คนไรอา บอกว่า drive on the
มาแล้ว ให้ มันตรงกับ
cargo box อ๋อให้มันให้มันตรงกับไอ
ให้ อ่าฮะ ใช่แล้ว
โอ้เฮลิคอปเตอร์ทำไมตำรวจไม่ยิงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ตำรวจยิงรถผมทำไม
นึกว่า
เดี๋ยว ตอนไหนฮอจะจับอ่ะ เฮ้ยสวยเรียบร้อย
เนี่ย ใจ ยิงให้ตายสิจ๊ะ <chuckles>
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรอเลย
เย้
mission pass
เย้ รอบเดียวผ่าน
จริงของจริง Lester เดินออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ขอฉันดูหน่อย
โอ้ขโมยตังค์แน่เลย ในนั้นน่าจะมีมากกว่าสองแสนอ่ะ
จริงๆมีมากกว่าสามสองมีมากกว่าห้าแสนแต่ไม่ให้เราแค่แสนเดียว
อืม
ส่วนแบ่งเยอะจัดอะ เรียบร้อยเลย mission pass
สองแสนได้เท่าไหร่
เฮ้ย อ๋อสองแสนแต่มันจะมันจะแบ่งมันจะแบ่ง
เอ๊ะ
พี่ได้แปดหมื่น
แสนสอง
เองได้แสนสอง
โอ้โหลืมแบ่ง ไม่ให้สักสี่ห้า
ไม่เราเองทำไม เอาไปต่อยอดเนี่ยพี่ ไป ReShade ไปบังเกอร์มา เจ็ดหมื่นห้าพี่ได้กำไรห้าพัน ไปทำทุนเอาไปทำทุน
เย้
Thank you
ลามีมา
เฮ้ย
เออหวังไม่สิมีด็อกไวด้วย ผมเหมือน